เฮ้ยพี่ พี่จอดพี่ พี่ชนเด็กพี่ เฮ้ย เอ้ย พี่ พี่จอดพี่ พี่จอด จอดก่อนจอดก่อน จอดจอดก่อนพี่ พี่เปิดพี่เปิดประตูหน่อยพี่
อะไร
พี่ชนเด็กอยู่เมื่อกี้ผมเห็น
ชนเด็กอะไรมึง
ก็เด็กเมื่อกี้มันข้ามถนนพี่ชนน่ะ
มึงบ้าปะเนี่ย
ไม่บ้าผมขับตามพี่มาเนี่ยกล้องผมจำได้ทั้งหมด
ก็เด็กมันวิ่งตนไม่ดูรถกูเองอะ
พี่พี่ลงพี่ลงมาคุยก่อนดีกว่าพี่ลงมาคุยกันเดี๋ยว ลงมาคุยก่อนเดี๋ยว
มึงอะไรวะไอ้เฮ้ย
พี่ชนเด็กเมื่อกี้
กูเห็นแล้วก็เด็กแม่งวิ่งมาชนรถกูเอง
ชนรถพี่เด็กไม่มีที่ไหนมันจอดมาชนมาชนรถหรอกพี่
ไม่โทษเด็กมันซนน่ะไอ้รถกูรู้ว่าในราคาเท่าไหร่เนี่ยแล้วเป็นรอยด้วยเนี่ย ฮะ ไอ้
เนี่ยเนี่ย พอพี่พี่พี่ขับตามผมมาใช่ป่ะ
ไอ้พี่ไปชนเด็กอะเมื่อกี้เนี่ยพี่ไม่จอดอะ
เอาจะไปจอดทำไมอ่ะไม่ใช่เรื่องที่ผมต้องมาจอดผมรีบจะไปธุระ
ไม่แต่พี่ชนเด็กนะพี่
ไม่ พี่ชนพี่ไม่พี่พี่จอดดูหน่อยก็ได้ป่ะพี่พี่ต้องรู้หน่อยป่ะ
กูถามหน่อย มันเป็นลูกเป็นหลานเป็นโคตรเง่าโคตรพ่อโคตรแม่กูต้องไปจอดดูมันเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่พี่พี่รถเร็วอะ
ไม่พี่มันไม่เกี่ยวกันพี่เป็นมนุษย์อะพี่ต้องพี่ต้องมีมารยาทนิดหนึ่งดี
นี่ ที่มึงจะเอาเวลานะมาไล่
ขับรถรถก็เร็วนะพี่
บอกให้กูจอดอ่ะ มึงไปบอกพ่อแม่เด็กอ่ะให้ดูแลลูกมันดีๆหรือว่าเด็กคนนั้นมันเป็นโคตรพ่อโคตรแม่มึงเป็นลูกหลานมึงเหรอ
ไม่ใช่พี่ขับรถเร็วเมื่อกี้เนี่ย
พี่ใจเย็นพี่ พี่ต้องเงียบๆนะนี่ยามวิ
กูจะรีบกลับไปหาหาลูกหาเต้ากูเนี่ย
พี่นี่ยามยามวิการเขาหลับเขานอนหมดแล้วนะ
อย่าวิการกูไม่สนใจหรอก
โอ้แล้วพี่
อ้าว
นี่
ไอ้
ขับมาถึงนี่เหรอพี่
ทำไม
ขับถึงนี่เลย
พี่ตามตามมาเหรอ
ใช่เพราะ
โอ้
ไอ้
พี่
แม่ง
แล้วเด็กขาหักด้วยพี่ขาหักแล้วเขาเขาเขารอเรียกรถอยู่
อ่ะเด็กขาหักรถกูก็เป็นรอย
จอดดูอยู่เมื่อกี้เหรอ
ผมจอดดูเมื่อกี้ผมเห็นผมขี่มาพอดีตามตูดมาพอดีไงผมเห็นพี่ก็ชนไงพี่
ก็เนี่ยเด็กเด็กมึงบอกว่าเด็กขาหักใช่ไหมนี่รถกูก็เป็นรอย
มันไม่เกี่ยว
ไม่พี่
ไอ้
จอดไงพี่จอดดูน้องไง
พี่มัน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 ไม่เกี่ยวกันว่า
มึงอย่ามาเป็นคนดีให้มาก
ไม่ได้คนดีพี่มันไม่เกี่ยวกันว่าแบบเด็กมันแบบเออเออมันพ่อแม่มันปล่อยเรื่องอะไรเงี้ยแต่ว่าความเป็นความเป็นคนอ่ะพี่ต้องจอดดูหน่อยปะล่ะ
ใช่พี่เพราะว่าเพราะว่าพี่ชน
ความเป็นคน
ชนน้องกระเด็นเลยอ่ะ
ถ้ามึงเป็นคนดีมากมึงขับรถมอเตอร์ไซค์ย้อนไปหาพวกแม่งเลยแล้วพาพวกแม่งไปหาหมอ
ไม่ผมผมผมขี่รถมาผม
นะ
ไม่พี่
เห็นไงพี่
นี่แล้วถ้ามันตายนะมึงก็ออกเงินเนี่ยไปเอาเงินโคตรพ่อโคตรแม่มึงไปขายที่นามาทำสวยมันไอ้กูจะรีบไปหา
เอ้ยไปไหนพี่
กูจะกลับบ้านกูไปหาลูกหาเมียกู
เฮ้ยพี่พี่ไม่เอาไม่ไม่
ไง
เฮ้ยอะไร
พี่ไปไม่ได้ไปไม่ได้พี่
ไอ้ ไอ้มึงอะไรฮะ
ไหน
เอาเอา
เฮ้ยเฮ้ย
แล้ว เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ใจเย็น
เฮ้ย
พี่พี่พี่ใจเย็นพี่พี่
เฮ้ยมึงแม่ง
ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่
แม่ง
ต่อต่อตบตบกูไหม
มึงทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
มึงตบกูไหม
ไปพี่ใจเย็นใจเย็น
ไปไม่ได้
ไปเลย
ดับดับเครื่องเลย
เฮ้ยมึงไม่เสียมาอยู่รถกู
ไม่พี่ชนน่ะพี่ชนน้องอ่ะพี่ต้องรับผิดชอบดี
กูมีสิทธิ์มีอะไรปะล่ะ มึงมีอะไรปะล่ะกูมีสิทธิ์
มันไม่ใช่เรื่องที่กูรับผิดชอบแล้วมึงเสือกไอ้
เอา
เฮ้ยเฮ้ย
พี่พี่ใจเย็นพี่พี่ใจเย็นพี่ค่อยๆพูดพี่ค่อยๆพูดพี่พี่พี่หนีเล่นไม่ได้นะพี่
เฮ้ย
ไอ้มึงชนเด็กแล้วหนีนะพี่แจ้งพี่พี่ตำรวจสับโทรแจ้งตำรวจหน่อย
พี่ใจเย็นพี่ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผม
ไอ้เนี่ยเอาติดคุกมึงเมาไปเดี๋ยวตรวจเดี๋ยว
ทำให้พี่
กูไม่เมาไอ้
ตรวจด้วย
กลับไปหาลูกหาเมียกู
มึงอยู่มึงอยู่นี่แหละไม่ได้ไปไหนหรอก
มึงไม่ตามมาเรื่องมันจะเกิดไหม
อ้าวไอ้กูตามมาให้มึงไง
กูอะไรอ่ะ
อ้าวไปอีกปะล่ะ
ไม่เดี๋ยวโทรเรียกตำรวจเลยพี่เดี๋ยวโทรเรียกตำรวจเลยพี่
ไม่ต้องไปไหนอยู่นี่แหละ